สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะสวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกๆท่านค่ะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องขอบคุณในหลายค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณนะคะทุกคนแนวทางฮานอยวันที่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกพี่น้อง ก่อนคำนวณนะคะ คำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะนะคะพี่น้อง ก่อนคำนวณนะคะเราไปดูวันที่สิบเจ็ดก่อนนะคะพี่น้องคะเขาลือลุดนะคะเนาะ วันที่สิบเจ็ดนะคะพี่น้องจะให้เด่นเฉพาะกิจหกและห้าเด่น บนมาห้าหกสามล่างห้าเก้านะคะพี่น้องมือนี้หากับหกแตกนะคะทุกคน คู่ด้านบนมาสามหกนะคะพี่น้อง เด่นแยกเข้าเด่นรวมห้าเก้าเก้าห้านะคะทุกคนพิเศษใจห้าและสี่บนบนมานะคะพี่น้องศูนย์ห้าหกล่างห้าสามพี่น้องห้าแตกนะคะทุกคนมาทั้งห้าบนห้าล่างนะคะพี่น้องคู่ด้านบนเข้าสามห้าห้าสามนะคะพี่น้องขา ปกตินะคะใจให้แปดและเจ็ดวันนี้แปดและเจ็ดก็แตกนะคะพี่น้องขายินดีกับทุกคนด้วยนะคะพี่น้องมือนี้ เลขเด่นแยกแตกนะคะทุกคน บนมาสี่ศูนย์หกล่างเจ็ดแปดนะคะทุกคนมาเจ็ดแปดแปดเจ็ดพี่น้อง วี ไอ พี นะคะพี่น้องขา วี ไอ พี ใจให้สองและหนึ่งค่ะพี่น้องวันนี้ก็แตกอีกรอบนะคะทุกคนบนมาสี่สองห้าล่างสามห้านะคะทุกคนคู่ด้านบนมาสองห้าพี่น้อง วันนี้เด่นรวมเก้ามาหน่อยเดียวเฉพาะหน่อยเฉพาะกิจนะคะทุกคน หนึ่งหลุดนะคะพี่น้องค่ะหนึ่งหลุดเนาะพี่น้องมือเนี้ยค่ะถ้าวันไหนเด่นแยกเข้าดีนะคะพี่น้องเด่นรวมก็หลุดนะคะพี่น้องมันที่เป็นแบบนี้ตลอดนะคะทุกคน วันนี้เด่นประจำวันเข้าหรือเปล่านะคะพี่น้องคะเข้านอยปกติและนอย วี ไอ พี พี่น้องเด่นประจำวันนะคะทุกคน มาลุ้นต่อนะคะ ลุ้นต่อวันที่สิบแปดค่ะพี่น้องวันที่สิบแปดนะคะใจก็ผลการออกรางวัลวันที่สิบเจ็ดมาคำนวณนะคะพี่น้องปกติพิเศษ วี ไอ พี ปกติสองสี่ศูนย์หกพิเศษเก้าศูนย์ห้าหก วี ไอ พี หกสี่สองห้านะคะสองบวกสี่บวกหกบวกเก้าบวกห้าบวกหกบวกหกบวกสี่บวกสองบวกห้าได้ห้าสิบสองพี่น้อง ห้าสิบสองลบหนึ่งเหลือห้าสิบเอ็ดบวกหนึ่งได้ห้าสิบสามนะคะทุกคน ใจจะจับสองตัวเหมือนเดิมนะคะพี่น้องถ้าใครอยากได้สามตัววันนี้เอาห้ามาด้วยนะคะพี่น้องคะแต่ว่าช่วงนี้นะคะพี่น้อง หลุดบ่อยนะคะทุกคนให้หยุดก่อนนะคะพี่น้องสำหรับสามตัวนะคะ จับสองตัวค่ะพี่น้องหนึ่งหนึ่งถึงหนึ่งเก้าค่ะหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้า สองหนึ่งถึงสองเก้าสองหนึ่งสองสองสองสามสองสี่สองห้าสองหกสองเจ็ดสองแปดสองเก้าค่ะ สามหนึ่งถึงสามเก้าสามหนึ่งสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้านะคะทุกคน หนึ่งหนึ่งถึงหนึ่งเก้านะคะพี่น้องใจมากหนึ่งสามค่ะพี่น้องหนึ่งห้า หนึ่งแปดนะคะ สองหนึ่งถึงสองเก้าสองหนึ่งค่ะพี่น้อง สองสาม สองห้า สองเจ็ด สองเก้าค่ะ สามหนึ่งถึงสามเก้านะคะพี่น้องจะมักสามหนึ่งหนึ่งสามพี่น้องสามสามนะคะทุกคน ชอบคู่ไหนอย่าลืมไปกลับนะคะพี่น้องสามสี่สามห้าพี่น้องคะ สามแปดค่ะพี่น้อง ประมาณนี้นะคะทุกคนแล้วก็สามเก้าค่ะ มาดูตัวเด่นนะคะค่อยพิจารณาคู่ด้านบนเด้อพี่น้องเด้อถ้ามักอะค่อยตามนะคะพี่น้องคะสำหรับคู่ด้านบนเนาะค่ะพี่น้องบ่มักกับพานนะคะทุกคนเด่นเฉพาะกิจนะคะอยู่ที่สามและสองพี่น้องถ้าชอบคู่ด้านบนนะคะสามและสอง หนึ่ง สอง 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 สาม สอง หนึ่ง สาม สาม สอง สาม สาม สามนะคะทุกคน พิเศษศูนย์และเก้านะคะพี่น้อง ศูนย์และเก้าวันนี้คู่ด้านบนไม่มีศูนย์นะคะหนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม เก้าพี่น้องคะ ปกตินะคะทุกคนเก้าและแปดพี่น้องถ้าผู้ใดมาคู่ด้านบนก็หนึ่ง แปด สอง แปด สาม แปด หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม เก้านะคะทุกคน วี ไอ พี ห้าและศูนย์พี่น้อง วันนี้ศูนย์คู่ด้านบนไม่มีถ้าชอบคู่ด้านบนก็หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม ห้านะคะพี่น้องคะ มาดูเด่นรวมนะคะพี่น้องเด่นรวมทุกรอบของนอยวันที่สิบแปดกรกฎาคมนะคะอยู่ที่ พี่น้องใจให้เด่น วี ไอ พี ผิดนะคะทุกคนอยู่ที่ศูนย์และเก้าพี่น้อง พี่น้องเด้อเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะพี่น้องคะศูนย์และเก้านะคะพี่น้องคะจะให้ผิดค่ะพี่น้อง ขอโทษขออภัยนะคะทุกคนเด่นรวมนะคะพี่น้องอยู่ที่ห้าและศูนย์พี่น้องค่ะเพียค่ะ เบิ่งเลขผิดค่ะพี่น้องขอโทษขออภัยนะคะทุกคนถ้าใครยังไม่ออกพี่น้องมาเบิ่งใหม่จ้า ถ้าใครไม่ชอบคู่ด้านบนนะคะทุกคนให้ทุกคนจับเด่นแยกเข้าเด่นรวมนะคะพี่น้องเช่นสาม ห้า ห้า สาม สาม ศูนย์ ศูนย์ สาม สาม สอง สอง สาม สอง สาม สาม สอง สอง ห้า ห้า สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ สองอย่างนี้นะคะทุกคนมาดูเลขเด่นประจำวันนะคะพี่น้องเลขเด่นประจำวันอยู่ที่เลข สามและเลขแปดนะพี่น้องเบิ้ลประจำวันคือสามสามนะคะทุกคน ค่ะพี่น้องคะประมาณนี้นะคะชอบก็ตามไม่ชอบเลื่อนผ่านได้เลยนะคะพี่น้องสถิติมีเข้ามีหลุดนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ใจก็จะไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้อง ขอบคุณในหลายค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะโชคโชคมันหมานค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ